เวลาพูดถึงเรื่องการขุดเจาะน้ำมันหรือการให้สัมปทานน้ำมันเนี่ย เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ย้อนหลังไปเมื่อ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งขณะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ไม่มีน้ำมันเลย นะครับ สถานการณ์เราเนี่ยกำลังพึ่งพาการนำเข้าน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็มีปัญหามากว่า ประเทศเรานั้นเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของพลังงานมาก และเราก็ต้องการที่จะมีพลังงานใช้ในประเทศ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้มีดำริว่าเราอยากจะเปิดให้มีการให้สัมปทาน การขุดเจาะหาน้ำมันในประเทศนะครับ ต้องยอมรับว่า สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีเทคโนโลยี เราไม่มีความรู้ เราไม่รู้แม้กระทั่งว่าในประเทศไทยเนี่ยมีพลังงานหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาเรามองตอนนี้เนี่ยย้อนหลังมา ห้าสิบ ปีเนี่ยเราพบแล้วว่าเรามีแหล่งพลังงาน เราพบแล้วว่าเรามีน้ำมัน เราพบแล้วเรามีก๊าซ แล้วเราก็บอกว่า เอ๊ะ ตอนนั้นเนี่ยเราผิดไปหรือเปล่า เราให้สัมปทานต่างประเทศไป เราไม่ได้มีการสำรวจก่อนว่าเรามีน้ำมันมากน้อยแค่ไหน เราตั้งเงื่อนไข ถูกเกินไปหรือเปล่านะครับ มันก็มันก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ แต่ก็อยากจะเรียนว่า ในขณะนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในฐานะที่เราต้องพึ่งพาเทคโนโลยี เราต้องพึ่งพา ความรู้นะครับ เท่าที่เรามีอยู่ในขณะนั้น แต่ยังไงก็ตามเนี่ย การให้สัมปทานการขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราเสียเปรียบต่างชาติโดยสิ้นเชิงนะครับ สิ่งที่รัฐบาลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนั้นได้ทำไป แล้วก็ได้ตั้งเงื่อนไขการให้สัมปทานไปเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงมีการแก้ไขมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าตลอดเวลาตั้งแต่สมัยน้ำมันหนึ่งเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลมาจนถึงขณะนี้ร้อยเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยก็ไม่ได้มีการแก้ไขเลย ถ้าจำได้เนี่ยพระราชบัญญัติปิโตรเลียมเนี่ยได้มีการแก้ไขถึงสามครั้งนะครับ เงื่อนไขในการ คิดผลตอบแทนเนี่ยก็ได้มีการแก้ไขจากไทยแลนด์หนึ่งมาเป็นไทยแลนด์สองมาเป็นไทยแลนด์สามนะครับไทยแลนด์หนึ่งมีเรื่องของการเก็บค่าสัมปทาน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการพูดกันตลอดว่า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันต่ำไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขของการเก็บภาษีนะครับรายได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ค่อยได้มีการพูดกัน เสร็จแล้วเนี่ยไทยแลนด์สองก็ได้มีการปรับเงื่อนไขการขอส่วนแบ่งรายได้ โดยการมีการจำกัดเรื่องของการหักค่าใช้จ่าย แต่ก็ปรากฏว่าไทยแลนด์สองเนี่ยซึ่งได้มีการปรับเงื่อนไขให้เข้มงวดขึ้นเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีผู้ประกอบการรายไหนเนี่ยเข้ามาขอรับสัมปทานภายใต้เงื่อนไขไทยแลนด์สองเลย นั่นก็แสดงว่าเงื่อนไขตามไทยแลนด์สองเนี่ยมันไม่เป็นเงื่อนไขที่สามารถจะมาใช้ได้ในเชิงปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งเป็นไทยแลนด์สามซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติปิโตรเลียมทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีการแก้ไข เพราะฉะนั้นเงื่อนไขตาม ไทยแลนด์สามเนี่ยซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับปรุงการเงื่อนไขการ ตอบแทนผลประโยชน์จากผู้รับสัมปทาน ก็มีทั้ง การเก็บค่าสัมปทาน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนเป็น ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาม ขนาดของการขุดเจาะแล้วก็การได้รับสัมปทาน มีเรื่องของการเก็บรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร และก็ยังมีเงื่อนไข Windfall Profit ที่ท่านหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ได้พูดว่าถ้าเผื่อราคาน้ำมันมันสูงขึ้น หรือถ้าเผื่อมีรายได้จากการขุดเจาะมากขึ้น ก็จะต้องจ่าย สัมปทานจ่ายรายได้จากการ ขุดเจาะเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นจากการปรับปรุงเงื่อนไขในการจ่ายค่าตอบแทนอย่างนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ารายได้รัฐจากการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามตารางที่แสดงให้เห็นเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยมาจนกระทั่งถึงปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ค่าตอบแทนในการขุดเจาะปิโตรเลียมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดจาก เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ยจนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยก็ถึงประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอด แล้วจากการศึกษาของ Daniel and Johnston เนี่ย ก็บอกว่าการเก็บค่าตอบแทนของรัฐบาลไทยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ต่ำจนเกินไป แน่นอนอาจจะสูงไม่ได้สูงมากถึงขนาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างบางประเทศอย่างเช่นเวเนซุเอลานะครับ หรืออย่างบางประเทศที่ได้ยกตัวอย่างมา ทั้งนี้เพราะว่าการที่เราจะไปเก็บค่าสัมปทานสูงขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องประกอบกับผู้ได้รับสัมปทานด้วยว่าเขา ยินยอมพร้อมใจหรือเปล่า เพราะมันเป็นเรื่องของคู่สัญญาสองฝ่ายต้องตกลงกัน แน่นอนบางประเทศนั้นสามารถที่จะเก็บผลประโยชน์ตอบแทนได้สูง ทั้งนี้เพราะว่าเขามีสำรองปิโตรเลียมสูงมากนะครับ อย่างเวเนซุเอลานั้นเนี่ยเป็นประเทศที่มีสำรองปิโตรเลียมเนี่ยสูงที่สุดในโลกนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยจริงอยู่ถึงแม้เราอาจจะบอกว่าเรามีเยอะมีที่นั่นมีที่นี่มาก แต่ถ้าไปเทียบปริมาณสำรองปิโตรเลียมที่ พิสูจน์ที่คาดว่าจะมีเนี่ยไปเทียบกับเวเนซุเอลาแล้วเนี่ยเราก็ยังมีน้อยกว่าเขาเยอะ เพราะฉะนั้นอำนาจต่อรองในการที่จะขอเก็บ ส่วนแบ่งรายได้เนี่ยก็แน่นอนเราก็คงจะไม่สามารถจะไปเทียบเคียงกับเวเนซุเอลาได้นะครับ จากการศึกษาของแดเนียล จอห์นสตันเนี่ยเราก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ เราก็ไม่ได้ต่ำมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วจากการที่ ทางด้านกรมทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยกรมกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยได้ทำการศึกษามาเนี่ยก็พบว่าส่วนแบ่งรายได้เนี่ยหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะครับ รายได้ที่รัฐบาลได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายได้ของผู้ประกอบการนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการแบ่งผลกำไรรายได้ระหว่างผู้ประกอบการกับรายได้รัฐนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของกรมทรัพยากรธรรมชาติ หรือกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยได้ เสนอนะครับว่าเป็นสิ่งที่ได้ สามารถที่จะชี้แจงนะครับว่าสิ่งที่ได้ทำไปในอดีตเนี่ยจนกระทั่งจวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการพยายามที่จะปรับเงื่อนไขให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเพิ่มเติมได้แก้ไขได้นะครับอย่างข้อมูลของท่านหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ถ้าเห็นว่ามันยังไม่ดีพอมันยังมีส่วนที่เราเสียเปรียบตามข้อมูลของทางบริษัทน้ำมันถ้าเห็นว่าเขาได้กำไรมากจนเกินไปก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะปรับปรุงได้อยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะเรียนก็คือว่าในเรื่องของสำรอง น้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้หรอกครับตราบใดที่ยังไม่มีการขุดเจาะสำรวจกันอย่างแท้จริง ตัวเลขที่เอามาแสดงตัวเลขที่เอามาพูดกันนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเป็นตัวเลขคาดการณ์กันทั้งนั้นนะครับก็ฝ่ายผู้ประกอบการก็อาจจะคาดว่ามีมากหรือมีน้อยนะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรายงานใครนะครับถ้าเขารายงานรัฐบาล เขาก็อาจจะรายงานน้อยไว้ก่อนแต่ถ้าเขารายงานผู้ถือหุ้นเขาก็อาจจะรายงานเยอะไว้ก่อนเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีใครตอบได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันยังไม่มีการขุดเจาะสำรวจจะรู้ว่ามีจริงมากน้อยแค่ไหนต้องมีการขุดเจาะสำรวจก่อนถึงจะตอบได้ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าตัวเลขที่ได้มีการเผยแพร่กันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยที่ว่าประเทศไทยนั้นจะมีก๊าซธรรมชาติใช้ไปได้อีกกี่ปีกี่ปีเนี่ยตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เราพูดถึงสำรองที่มีการพิสูจน์แล้วนะครับนั่นก็คือว่าตัวเลขพิสูจน์แล้วว่า พี หนึ่ง มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยขณะนี้เราบอกว่าตัวเลขก๊าซธรรมชาติที่มีการพิสูจน์แล้วเนี่ยใช้ไปได้อีกประมาณแปดปีนะครับอันนั้นคือตัวเลขสำรองที่พิสูจน์แล้วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามีแน่นะครับส่วนน้ำมันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ไปอีกมากกว่านั้นนะครับมากกว่าก๊าซธรรมชาติที่ที่พิสูจน์แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงตัวเลขปริมาณน้ำมันสำรองหรือปริมาณก๊าซสำรองเนี่ยต้องพูดว่าให้ชัดว่าจะเราพูดถึงตัวไหนนะครับตัวเลขที่พิสูจน์แล้วว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือตัวเลข พี สอง ซึ่งมีความมั่นใจแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตัวเลข พี สาม ซึ่งมีความมั่นใจแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้กลับมาถึงเรื่องของ ราคานะครับว่าราคาน้ำมันที่เราตั้งกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นราคาที่มัน เหมาะสมกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า ราคาที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยทำไมมันถึงต้องไปอิง ราคาน้ำมันที่สิงคโปร์ทำไมเราไม่ถึงตั้งราคาน้ำมันของเราเองนะครับ ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นเนี่ย เหตุผลที่ต้องไปอิงราคาน้ำมันที่สิงคโปร์เนี่ยผมคิดว่าก็ได้มีการพูดกันมาหลายครั้งนะครับว่าเหตุผลที่เราต้องไปอิงราคาน้ำมันสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นเพราะว่า เราต้องการที่จะ หาราคาเปรียบเทียบนะครับซึ่งจะเป็นราคาที่สามารถจะบอกได้ว่าราคาที่เราใช้ในประเทศนั้นเนี่ยเป็นราคาที่ เป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดหรือเปล่านะครับทั้งนี้เพราะว่าการที่เรา จะ ตั้งราคาในประเทศเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ก่อนอื่นเนี่ยประเทศไทยนั้นเป็นประเทศผู้นำเข้าน้ำมัน นะครับตั้งแต่แรกแล้วราคาน้ำมันของเราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราอ้างอิงราคานำเข้ามาโดยตลอดนะครับก่อนหน้านี้เราไม่มีโรงกลั่นน้ำมันเราก็อ้างอิงราคานำเข้ามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลต้องการที่จะให้มีการตั้งโรงกลั่นน้ำมันขึ้นในประเทศเนี่ยรัฐบาลก็ไป ให้บริษัทน้ำมันต่างๆเนี่ยย้ายฐานการผลิตเนี่ยจากสิงคโปร์มาตั้งโรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทย งั้นการที่เราจะขอให้บริษัทน้ำมันเหล่านี้เนี่ยมาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยเนี่ย เราก็ต้องการที่จะให้มีความมั่นใจว่าโรงกลั่นน้ำมันเหล่านี้เนี่ยจะต้องสามารถที่จะผลิตน้ำมันออกมาในราคาที่สามารถจะแข่งขันกับราคาน้ำมันที่สิงคโปร์ได้ ก็ได้มีการพูดคุยกันว่าถ้าเผื่อตั้งโรงกลั่นในประเทศไทยแล้วเนี่ยราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นราคาอะไรนะครับ